อ่าสวัสดีค่ะนิ้งนะคะ ความรู้ในชีวิตที่ติดตัวด้านเดียวคือภาษาอังกฤษเอ่อเรื่องเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยจะไม่มีเลย แต่ว่าจากจากการถ่ายทอดของอาจารย์นี่ทำให้เข้าใจได้ดีมากนะคะ แสดงถึงประสบการณ์ของผู้สอนอยากแนะนำให้ทุกท่านมาเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญครับอ่าทางที่เลยครับอ่าเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยค่ะ จากสองวันที่ได้เรียนมาก็คือมองเห็นภาพเข้าใจมากขึ้นนะคะ จากที่เคยเป็นคนซื้อ วันนี้ก็ลองจะไปหัดเป็นคนขายดูอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่า อ่าเชิญ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ชื่อหมวยนะคะ เทคนิคที่ชอบก็คือเทคนิคต่างๆที่อาจารย์สอน คือคิดว่าจะสอนการขายอย่างเดียวแต่มีเทคนิคกลเม็ดต่างๆที่แบบทำให้แบบรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่าโอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะสำหรับการเรียนในสองวันที่ผ่านมาก็ทำให้ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็การเป็นผู้ขายใน eBay มากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะเชิญอ่ะมา มาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนค่ะ ก็จากที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ eBay เลย พอได้มาเรียนแล้วก็ให้ทำให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น ก็จะลองเอาไปใช้เอ่อ ทำธุรกิจให้ให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ได้ครับยินดีครับครับอ่าท่านพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อจันยาค่ะ จากสองวันที่มาเรียน ทำให้เรา อยากรู้จัก eBay มากขึ้น แล้วก็วิทยากรคืออาจารย์นี่ เป็นกันเอง แล้วก็ให้เทคนิคมากมายค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะ ตอนน้อง
สวัสดีครับ ชื่อต้นนะครับ มาจากจันทบุรีครับ เดิมทีที่บ้านขายพลอยอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะหาตลาดเพิ่มเติม ก็เลยได้ศึกษาดู ได้รู้จักกับ eBay ครับ แต่ก็ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่ ที่เรียนก็เลยได้มา เรียนกับ Benzio นี้นะครับ ที่เรียนสองวันนี้เนื้อหานี้ก็ดีมากนะครับ มีทิปเทคนิคมากมายที่หาได้ยากนะฮะ แล้วก็วิทยาการวิทยากรสอนเข้าใจง่ายครับ
ขอบคุณมากครับ
เข้าใจดีครับ
ครับผมอ่าท่านพี่
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อดุสิตนะครับ พอดีได้มาอบรมเรื่อง eBay เป็นประโยชน์มากเลยครับสองวันนี้ ถ้าใครคิดอยากจะมาคุ้มครับ
ยินดีครับ อ่าอ่าอ่าใช่ เชิญครับ
อ่าสวัสดีครับผมป้อมนะครับคิดว่าสองวันคงยังไม่พอสำหรับ การดำเนินธุรกิจทางออนไลน์นะครับอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมในขั้น advance ที่สูงขึ้นมากขึ้นกว่านี้ครับ
ยินดีครับ อ่าท่านพี่ก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อมณีค่ะ ก็เพิ่งรู้จัก eBay เมื่อไม่นานนี้เองนะคะ แต่ว่าพอมาเรียนแล้วอาจารย์เขามีวิธีการสอนแล้วก็คำพูดที่ทำให้เราอะรู้แล้วก็เข้าใจได้ดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะท่านพี่
ขอบคุณค่ะ
ชื่อหนอครับ คน ที่อยากรู้เรื่อง eBay ให้มาเรียนที่นี่ครับจะได้ความรู้มากขึ้นและมีเทคนิคอะไรมากขึ้นอาจารย์ก็สอนดี
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยค่ะ ก็มาเรียน eBay สองวันนี้ก็รู้สึกว่าเออจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง eBay มากขึ้น แล้วก็จะมีความกล้าที่จะไปขายของทาง eBay มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณมากครับอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มค่ะ มาเรียนที่นี่ได้สองวันก็คือมีความรู้เพิ่มมากขึ้น อาจารย์สอนดีเข้าใจอะค่ะ ก็คือสามารถนำไปใช้เกี่ยวกับงานที่เราทำได้ดีอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่า
สวัสดีครับผมชื่อจูนนะครับจากสองวันที่เรียนมาผมรู้ว่า eBay ก็มีอะไรมากกว่าที่เราจะไปนั่งหาซื้ออย่างเดียวครับ เราก็สามารถที่จะเอาของที่เรามีอยู่มาขายได้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับส่งท้าย
ขอบคุณครับ ครับ